โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ ใน channel ของ mrbb kung นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ เขาบอกว่าเกมเศรษฐีเนี่ยจะมีจี้เครื่องรางใหม่นะครับ ที่เรียกอีกอย่างนึงว่า Death Match นะครับ ซึ่งจะออกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่หนึ่งนี้นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ เป็นของที่ขี้โกงมากๆเลยนะ พอออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีคนหลายคนประสบปัญหาคือ แพ้นะครับ แพ้บ่อยมากเลย ผมก็เพิ่งเล่นมาเมื่อประมาณสักอาทิตย์กว่าๆได้นะครับ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกนะ โอเคนะครับ เขาบอกว่าต้องเล่นในแผนที่ประเทศไทยนะครับ เรามาเล่นแบบนี้กันดีกว่า เพราะว่าผมรู้ว่าแมปแผนที่ประเทศไทยเพื่อนๆเล่นมาเบื่อใช่ไหม วิธีการจัดการเจ้าสิ่งของพวกนี้เท่าไหร่นะครับ คือง่ายๆอ่ะ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่นสามตาจะได้ของเดธแมทด้วยนะครับ ซึ่งอะไรที่เหมือนกันเราสุ่มการนางฟ้ากันนะครับ ได้แล้วนะครับ เริ่มเลย ready เริ่มดิ เออ อย่างนั้น ผมก็ไม่เก่งอะไรนะครับ ก็กากก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นมาประมาณอาทิตย์ก่อน อาจจะมีเพื่อนหลายคนที่เล่นเก่งกว่าผมนะครับ เครื่องรางผมก็มีประมาณนี้นะ ไม่เก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเล็บอินซีจะได้กันละ ไม่ใช่ได้นี่อันนึงนะ มาถึงได้แบบยังไงฮะ <laughs> ได้บวกเจ็ดอีกอันหนึ่ง ผมก็จะไปรวมกับน้ำหอมนะ เป็นคาร์ดเอสอันใหม่นะ ส่วนมงกุฎนี่อย่าถามถึงเลยนะครับ สุ่มได้แน่นอน โหโชคดีนะที่เจอคนอ่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนมาเล่นเยอะใช่ไหมครับ เราก็จะเจอแต่คนแบบเก่งๆบ้าง หรือไม่ก็อ่อนๆบ้างนะครับ มันก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเจอคนอ่อนนะ ซึ่งก็เป็นที่ดีกับผมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมาเล่นแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นแบบประเทศแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ผมมั่นใจว่าคุณจะต้องไม่รอด นอกจากคุณจะเล่นมานานจริงนะ แต่ผมเพิ่งเล่นไง ไม่ใช้นะครับ หยิบใส่ฮะ เนี่ยแค่นี้แหละ คนนิ้วท่าเขาจะเล่นไม่เป็นแบบซื้อสามเมืองเลย ไม่ผมก็ซื้อสามเมืองนะ ถ้าก็เจอคนที่มันจริงไม่มีตั๋วเครื่องบินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เป็นของที่ขี้โกงมากๆเลย บินมาดูด เอาน้ำหอมมาแล้วก็บินมาดูดตังค์ แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกอีก โอ้โห ชั่วจริงๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการเล่นสีครับ เอ้ย มินิเกมครับ เอาเป็นสักสองแล้วกันเพราะว่า ผมว่าไม่ได้สี่หรอก น่านี่ไงเอฟเฟกต์ตัวละคร ได้หกร้อยบาทเลย แบบนี้ก็มีมาตั้งนานครับ แบบต่อไปก็จะมีแบบเรือรบนะครับ มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาแน่นอน เฮ้เร็วดีน้องเจนโอ้โห ไอ้ทำไมเขาไม่นั่นน่ะ ไม่บินนะเขาไม่อยาก I believe I can fly หรอ
Do you want to play a shield card? No! You took over the area.
ทำไมเขาไม่ถึง I am not understand เราไม่เข้าใจอะไรเขาเลยนะ นิดเดียวพอนะ ต้องเอา เครื่องบินมาให้ได้นะครับ เอ้ยไกลเคียง นิดเดียวเองครับ เขาบอกว่าเล่นสามตาจะได้เครื่องรางดิสแมทนะครับเราก็มาลองเลยนะครับซึ่งผมเล่นไปแล้วตาหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับแต่ผมมั่นใจว่า ไม่รู้ว่าต้องชนะให้ได้นะ คิดว่าต้องชนะเท่านั้นอ่ะ คิดอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยว่างอัพคลิปอะไรนะครับผมก็รีบๆอัพไปนะครับเนื่องจากช่วงนี้งานเยอะนะครับ เรียกว่างานไม่ได้ต้องเรียกว่า พวก อะไรช่างมันเถอะ ติดคุก ทำอะไรผิดวะ ก็แค่ทอยลูกเต๋าแค่นี้ติดคุกโอ้โหเครียด มันเกมที่ไม่สมจริงก็ซะเลย ดูดูแค่เดินไปสิบก้าวปุ๊บติดคุกแล้ว แหมคนคนคิดเกมเศรษฐีนี่มันชั่วร้ายมาก เราต้อง ออกไม้ได้นะ อุ้ยทอยไม่ถึง นั่นไง ทอยนะครับ เมื่อกี้ทอยผิดนะไม่เป็นไรนะครับ วันพระมันมีแค่หนเดียวนะครับ แต่มันมีแค่หนเดียวทุย ไม่ได้มีแค่หนเดียว มีหลายคนด้วย เขาหรือว่าเปรียบเทียบว่า วันที่เราโชคดีนะครับ เอ้ยวันที่ วันที่พวกมึงโชคดีนะครับ มันไม่ได้มีแค่คนเดียว สี่ โอ้โหไปสักไกลเลย บินดิ กล้าบินไหมล่ะ ผมว่ามันบินไปตรงนี้แน่นอนเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยฉลาดว่ะ เปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันฉลาดหรือเปล่า <laughs> อยากดูตังมันจังเลยอ่ะ
My turn. Construction of ruins. Double.
เย็ดเค ไม่เอานะครับเรามีนางฟ้านะครับต้องให้ของนะครับ มันไปสักไกลเลยต้องกาว แถมควบคุมตัวละครด้วยนะ อันนี้ฮะสองเก้าถึงแล้วเอาเรียกบอสมาเลยนะครับ หนุมาน โอ้ชื่ออย่างเท่อะ ต้องถอยได้สิบเอ็ดนะครับ งานงอบนะครับ ยากงานนะสิบเอ็ด ได้แค่เจ็ดเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ก็ยังแรงแล้วนะ ลอง attack attack มัน มันตกเมืองเรามั่งสิวะ
Save this for later.
แปด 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 อือหือสิบเลยนะครับ จังหวะนี้ ต้องไปที่การ์ดดวงนะครับ กี่คูณเลยนะครับ อุ้ยใช้ผิด อุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว ถ้าเกิดไม่ใช้ผิดนะ อันนี้ผมถอยได้นี่แล้วนะยิงตรงเนี้ย ใช้ขี้คูผิดนะ ไม่เป็นไรนะฮะ วันพระวันนี้มีหนเดียว <laughs> จะคำนี้ไง ผมโคตรเกลียดเลยอะ เวลาเราเป็นแผนเจ็บหนักๆอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ชอบบอกว่า ไก่หัวใจยังเยอะ ซึ่งเป็นคำที่เกลียดมากๆเลยนะเท่าไหร่ร้อยหกสิบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แรงเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ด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  เจ็บภาษาอังกฤษว่าไฟนะเพิ่งรู้ ไม่รู้เป็นไรนะชอบภาษาอังกฤษมาก โอ้โห ไม่ตกเมืองเรามั่งหรือวะ ตกมั่งดี ขอร้องละมึงตกกูกู มึงจะทำให้กู ตกมั่งเหอะ อยากได้ตังค์แล้วเนี่ย อยากจะรวยไปกับเขาบ้าง โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนบ่อยอย่างเลย นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ร้อยสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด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 อื้อหือแปดเลย อือหือพวกนี้นี่ยังเครียด ไม่ใช้ครับยึดเมืองเลยเนี่ย มา เยสชนะแล้วนะครับจังหวะนี้ นี่เป็นไง ก็ค่อยเล่นไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบแพ้นะครับ แพ้ในโหมดอะไรวะ โหมด เดธแมทนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่กวนมากๆ ผมเป็นคนเชิญผมมาด้วย นี่ครับรอบสองครับ อีกแค่รอบหนึ่งเท่านั้น ปิดนะ บิดไปเลยนะครับ รอบเดียวจะได้แมทอีกรอบเดียวนะครับ จะได้เครื่องรางแล้วนะดูรอบนี้อันนี้ผมว่านานแน่นอน ระลึกแบบแผนที่เก่าๆมั่งนะครับเช่นแบบนี้นะ ต้องระลึกพวกนี้มั่งนะครับไม่งั้นมันก็จะสูญสิ้นไป นะฮะ หรือเปล่ายังไม่รู้เลยของเกาหลียังไม่สูญสิ้นเลย ของไทยจะมาสูงทรงสูงซิ่งอะไรล่ะ เฮ้ยขอละ ขอ Angel Card ได้ไหมนะน่าเป็นไงโอ้โห หล่อเลย กุญแจ กุญแจภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะ โอเคตอนนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มเครื่องราง deathmatch กันนะครับ น่าโดนโดนะครับ โอ้ผมว่าเพิ่งเล่นใหม่นั่นแหละ โอ้ยยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสชนะอยู่นะครับ ตังมา ขอสักสี่ได้ไหม โอ้ยอย่างนี้ได้แปดโอ้ยโคตรโคตรเสียวอะ เนี่ยเป็นไงได้เกาะแล้วนะ สำหรับวิธีการชนะก็คือ ยึดเกาะอย่างเดียวนะครับ ยึด เกาะ ว่าเกาะเป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้นะครับ ต้องหาอะไรคิดในแง่ดีเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจำได้เลยโวทเวล เสียห้าสิบเค เฮ้ยทำไมมันเก่งจังอะ เอามาเอา หนาดูตัง ดูนะครับ สองร้อยเค ครับ จังหวะนี้ เร็วๆดิ น่าจะไปโตโยอะไรแน่ๆเลย เราจะไปฮาวาฮาวาย แปะปึ๊บข้างหน้ามันเดียวเอง มันกะจะไปดู ตังไม่ได้คิดอย่างนั้นจริง โอ้ยมันใช้ลูกเต่าไพ่นะ มากจังวะ ไม่เราไม่เห็นได้ double เยอะยิ่งมันเลย น้ำตาไหลนะนี่ควบคุมลูกเต่าน้อยกว่าเราอีก เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันจะแพ้มาเยอะกว่าเรา ปีก็เสียง หลายเข้าอย่าไปซีเรียสมากครับ น่ามันเราไม่ได้ double กับเขาบ้างอะ อยากได้ double อยากได้ double มามา เกือบแล้ว จากนายวะ แบงคอกนี้กับนิวยอร์กจำได้เป็นอย่างดีนะครับ นั่นไงไม่น่าพูดถึงเลย ผมไม่มีการ์ดดำหรอเออใช่ เก้าอ่าดูตังมั่งเนี่ยเป็นไง สาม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 อืมไม่ได้นะ ยังเจอกับฮาวายตำนานเนี่ยเป็นไง ดูซะก่อนเนี่ยสองร้อยสี่สิบเลย ไม่ตกด้วยนะครับใกล้เคียงมาก แปดแปดแปดต้องได้แปดเท่านั้น ภาษาอังกฤษว่า eleven โอ้ย โอ้ยมันบินอีกแล้วมึงจะ I believe can fly หาแลกหนาวะ โอ้ยไม่เอาจีจะเอาห้า ไว้เสียตังค์ให้เขาเลยเห็นไหมเนี่ย มีเรื่อง เย่เกมโมนัสครับ เป็นแบบสามร้อยเค ไอหัวจำได้ อ้าว มันต้องก้อยหัวก้อยนี่หว่าลืมโทษที อยากได้แปดนะ อู้ รู้สึกว่ารอดตายจากขุมนรกมาชั่วคราวเลยนะ เย่เอาตังมา เอาตังมาไอ้เปียกเออ อ้าว เฮ้ย มันยึดแล้วสร้างแลนด์มาร์คได้เร็ววะ ต้องถอยไม่ให้ไปไกลๆนะครับ นี่ ฮาวายตำนานเนาะ เป็นไงน่ากลัว บอกอุ้ยน่ากลัวมากเลยโอ้ยเย็ดแค่ปารีสโอ้ปารีสโอ้ ตั้งหลังมันมาลายไป คงทุนกู้เงินเลยเนี่ย เขามากดูดิ เขาถึงกับกู้เงินเลยอ่ะ แล้วเขาก็มายึดเมืองผมต่อเนี่ยนะ เฮ้ยยึดไม่ได้ยึดไม่ได้นี่ว่าลืม เอ็ดเค มาตกฮาวายฮาวายฮาวาย ไม่ตกอีก เยี่ยม เก้า อ่าเป็นไง เทียบโลกเทียบโลกเทียบโลกโอ้ย ยังดีนะอย่างน้อยผมก็ ใช้ไปแล้วอันหนึ่งนะก็เหมือนเป็นแบบ ว่าเขารอดตายได้ไงวะ ขอสักสิบสองได้ไหม ยังดี มาจะไปเที่ยวรอบโลกกันต้องได้เจ็ดนะครับ โอ้ปารีสในตำนานนะ แจ็คพอตนะฉันด้วย อ๋อ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปใช้นะครับวิธีการของผมนะ โอ้ยลูกบาศก์ทองด้วยไม่น่ามีลูกบาศก์ไม้เลย <laughs> โอเคนะครับก็ ก็จะลาจากกันไปนะครับ มาเปิดเครื่องราง deathmatch กันก่อนดีกว่า นี่ deathmatch ticket เนี่ย มาดูกันครับจะได้ อะไร แม่น้องหอเอาตั๋วเครื่องบินน่ะ เอ้ยกระดำโอ้โหเพื่อ ก็ยังดีนะฮะ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่ ก็ใส่แทนมงกุฎไปแล้วกันเนาะ ตุ่มไอ้นี่สักหน่อยนะครับ เดี๋ยว จะเอาไว้ขายก่อน เยอะจัดนะครับเยอะจัด สุ่มกันดีกว่าครับสุ่มไปสามครั้งก็จะสุ่มนะครับ หุยเฮ้ยเอสเอสอะไร ล่มโอ้ยเค อุ้ยวันนี้ดวงดีว่ะ ได้การ์ดดำแล้วก็ได้ล่มด้วย โหสุดยอด อันนี้ก็เป็น บี ธรรมดานะครับโอ้ยได้ล่มด้วยโอ้โห ดูร่อนล่มทำอะไรได้นะครับ สามสิบหกเลจูนูฟิจิกเอ็นเจิลการ์ด ดิชแลนด์มาร์กอ๋อ ว้าวหู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว้าวสุดยอด อัพเลย อัพเลย มงกุฎอะไร หู อืมสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอ เคนี้ผมจะดวงดีมากเลยนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากไลค์ก็ไลค์เลยใครไม่อยากไลค์ก็ dislike ได้นะครับ ตามเนี่ย นโยบายของแต่ละคนนะครับ โอเคนะฮะก็พบกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย